สิ่งที่ผมจากจะฝากทิ้งท้ายคือการพิจารณาตัวเองที่ผมบอกไว้ว่าในฐานะที่มาเป็นโฆษกในฐานะที่เป็นคนที่สื่อสารกับประชาชนโดยได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีผมตำแหน่งเดิมและปัจจุบันก็คือตำแหน่งที่เป็นทางการที่รับการปลดก้าวปลดกระหมอ่อมคือผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข มีพื้นที่ที่ต้องรับผิดชอบอยู่ในอีสานใต้หน้าที่นี้เป็นหน้าที่โดยตรงแต่ตําแหน่งของโคษกสบ,บคเป็นตําแหน่งเพิ่มขึ้นมีคนไปค้นผมเรื่องของเงินเดือนในกรณีที่ผมพูดาพาดพิงไปเรื่องของภาระทางภาษีภาระของประชาชนคือภาระทางภาษีซึ่งเป็นการตัดต่อคําต่างๆทั้งหลายแล้วก็บอกว่าให้ผมไม่ต้องรับเงินเดือน เอาเงินเดือนนั้นมาให้กับคนอื่นไปเจาะว่ามีเงินเดือนเกิดขึ้นเท่าไหร่เงินประจำตำแหน่งเท่าไหร่มีไปทำเอกชนยังไงมีรับเรื่องของอาทางด้านค่าประชุมอะไรยังไงบ้างนะครับผมอยู่ตรงนี้ไม่ได้มีพี่ประชุมจากการทำงานที่สบคเลยนะครับก็ทำงานกันทุกวัน ก็ไม่ได้พูดเพื่อที่จะอะไรอย่างไรแต่มีคนอ,อยากจะรู้อยากจะนั้นต้องไปคน้นแล้วก็ออกไปทางสื่อมวลชนผมขออนุญาตได้ชี้แจงแล้วเราทํางานด้วยใจถึงแม้ไม่ได้มีเงินเดือนผมมีเงินเดือนของผมเองอยู่แล้วซึ่งก็รัดดูแลผมในระดับที่พอประมาณก็ดีถ้ามีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์ผมก็ไปหารายได้เพิ่มมาจุนเจือครอบครัวแต่ในช่วงโควิดแทบจะไม่ได้ไปออกตรวจข้างนอกเลย นะครับแทนที่จะได้ก็กลับไม่ได้ซชด้วยซ้ันอันนี้ขอกลับเนําำเรียนไม่ได้ขอความเห็นใจอะไรแต่เป็นชุดข้อมูลที่จะจะต้องบอกสิ่งสำคัญที่อยากจะนำเรียนขึ้นมานะครับว่าเราเองเป็นข้าราชการในเมื่อนายสัง่งผู้บังคับบัญชาสัง่งผมก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแต่หน้าที่มีหลากหลายเหลือเกินบางครั้งไม่สามารถโฟกัสอยู่กับสิ่งต่างๆที่เป็นอันเดียวได้ แล้วผมก็มาจากสังสายการแพทย์สิ่งที่ต้องมาเรียนรู้และเป็นเรียนรู้หนักที่สุดทั้งทางด้านกฎหมายทั้งทางด้านความมั่นคงทั้งทางด้านเรื่องของโรคระบาดวิทยาซึ่งก็ไม่ได้เป็นวิชาชีพของตัวเองเป็นจิตแพทย์พยายามทําดีที่สุดครับมีข้อบกพร่องแน่นอนและผมก็บอกกับตัวเองว่าต้องเรียนรู้แต่สิ่งที่กระทบมากที่สุดก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียโยงผมไปกับการเมืองจะบอกว่าผมจะติด ในอำนาจในอะไรต่างๆเรื่องของการเมืองผมขออนุญาตนะครับว่าผมไม่ได้เคยคิดอยากจะไปทางด้านนั้นเลยแล้วก็อยากจะอยู่ในหน้าที่ของราชการและทำให้ดีหน้าที่ของราชการก็ต้องปฏิบัติตามภาคของนโยบายและผมก็จะทำให้เต็มที่เพื่อประชาชนนะครับหน้าที่ของราชการเป็นข้าราชการผมก็เป็นข้าราชการในใน ของทางด้านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทํางานเพื่อประชาชนแทนนะครับคำว่าราชการที่ผมถูกสั่งสอนมาก็ภูมิใจในความเป็นตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ามีข่าวคราวทั้งหลายแล้วกระทบไปถึงทั้งส่วนตัวทั้งครอบครัวก็ขอความเห็นใจนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้กําลังใจของการทํางานของทุกๆคนก็ต้องมีผมเองพยายามสร้างกับตัวเองในฐานะตัวเองเป็นจิตแพทย์แต่ก็กระทบกับ หลายๆอย่างเหมือนกันนั้นสิ่งที่ผมทําอยู่ณวันนี้ก็อยากจะฝากกําลังใจนี้ซึ่งผมก็สร้างกับตัวเองและผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนก็สร้างได้แล้วก็สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะทําให้เราสู้กับโรคนี้ให้ได้ผมคิดอยู่ว่ายังไงพรุ่งนี้เราต้องดีกว่าวันนี้เสมอและใช้กันมาตลอดและน้อมนํานะครับพระราชดำรัสของสมเด็จพระสังฆราชอันนี้แหละครับที่ทําให้ผมอยากจะทําพรุ่งนี้ให้ดีกว่าวันนี้ต่อ คนที่เกิดมามีแต่คนคอยช่วยเหลือก็ถือว่ามีบุญผมเองเกิดมาทุกคนคงไปค้นประวัตินะครับว่าก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็ต้องช่วยตัวเองช่วยครอบครัวมาตลอดนะครับก็บุญคงจะน้อยนักนะครับแต่ผมมาอ่านอันที่สองนี่สิครับแต่คนที่เกิดมาแล้วได้ช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนที่ทำที่มีบุญมากกว่าผมอยากได้บุญนี้ เกิดขึ้นกับตัวผมเองทุกวันนี้ก็พยายามตื่นแต่เช้ามาเพื่อศึกษาข้อมูลแล้วก็เอามาสื่อสารถูกบ้างผิดบ้างต้องขอประธานอภัยแต่ยังไงก็ตามแต่เรียนรู้ได้ทั้งหมดแล้วก็ดีใจที่จะทำาในทุกๆวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่อเราจะได้สู้กับโรคนี้ชนะมันในวันหนึ่งข้างหน้าซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่แต่ผม,ผมคนเดียวทําไม่ได้ครับขอน้อมนําเรื่องพวกนี้คําดํารัสของสมเด็จพระสังฆราชถึงทุกท่านช่วยผมด้วยครับ เรามี60กว่าล้านคนถ้าเราทำกันพร้อมๆกันผมว่าเราชนะมันได้ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ